ใช่ล่ะ
อะไรฮะ
หนู
เอาแล้วบ่วงล่ะ ผมยังไม่เห็นบ่วงนะพ่อ
มาแต่ไหน ไหน
มันนอกบ่วงในบ่วงคือไม่เห็นบ่วง
หลากหลากมาแต่ไหน
ลากมาติ
มันจะแม่นตัว
มันเสียงอะไรนะ
เสียงหนูละ
อืม มันอยู่ตรงไหนวะ เออเฮ้ย อืมพ่อ
มันบ่เห็น
ได้ยินแต่เสียงอ่ะ อืมเข้ารูเหรอ
บ่ เดียว
ไอ้ยา นั่นนะ ได้ยินแต่เสียง ไหนดูให้ดิ มีป่ะ ปึ๊บ
เห็นแต่หาง
เห็นแต่หาง
อืม
จับได้ไหม
มันเขาหูเห็ด
อืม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 
แม่งเลย กัดมือ
เอ้ยนั่นนั่นนั่นออกมาแล้วพ่อ
ไป
ไปแล้วออกมาแล้ว
ไปตำแห้วตัว ไล่ไปยัง
อ๋อมีไม้ป่ะ
ไม่ยังยังไปก็ได้ตัวอะไรมัน
อืม เออ
โอ้ยกัดมือ
ไหน
เอ้ยว่ามันถึงหางมันแม่นนั่น
ไหนพ่อ โอ้ กัดมือกัดมือ
เขาหูเพชรเหรอ หางเลยเห็นว่าเห็นหางเลยเห็นก้อนหัวออกมาคนเดียว
โอ้โห
เขาหูเพชร <coughs> เดี๋ยวมันจะตาย
ใจเย็นใจเย็น
ว่ามันหลากเหี่ยวไปแล้วอย่างนี้
สองทุ่มห้าสิบหก เมื่อกี้มันไม่ได้ลากแห้วนะพ่อเนาะ
ว้าเขาหูเพชร
อืม กัดก็แผลไม่ใหญ่นะพ่อเมื่อกี้เนาะ
กัดแล้วมันว่าง มันถึงหัวแล้วมันกัดคักต้นแล้ว โอ้ยหางมันบ่ได้เลยกัดที่ได้เส้นหางมัน
อืมเอา
จะไปง้อจับหางได้เลยว่ามันจะไปง้อจับหัว
ครับ อืมเอาเอาใจเย็นๆพ่อ
โอ้ เอ้ยไถแมงเลยไถหน้าเห็นไหม
อืม ไถนาไถนา โอ้ ตามป่าป่าต่อครับผม
ที่ไปต่ำหลังเลย